โอเคครับก็ เอามาที่ GitHub Repo ตัวนี้นะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะ นี่ กดตามผมเลยนะครับ กดอันนี้ เอ่อเราจะโหลดไปไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ ผมตั้งโฟลเดอร์ไว้ เดี๋ยวลงไป โอเคนะครับ หลังจากที่เราโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ไฟล์ เอช เค FPS Unlock นะครับ ก็ กดคัดมานะครับ ไปหาเกมโฟลเดอร์เกมนะครับ แล้วก็วางได้เลยนะ อันนี้ผมมีแล้วนะ ก็ replace ได้นะ แค่นี้แหละครับ ก็ ลองเข้าไปดูในเกม โอเคครับ ก็เข้าอยู่ในเกมแล้วนะครับ เราต้อง setting ให้มันไม่ limit FPS ก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้นะ ตอนนี้มันเป็น หกสิบ อยู่นะ นี่มาตรงนี้ แล้วก็ frame limit ครับ กด off ไป แค่นี้แหละครับ นี่นะครับ